เรื่องนี้นะคะนายสมชายมรกตศรีวรรณค่ะอธิบดีกรมการจัดหางานสั่งการชุดปฏิบัติการตรวจสอบแรงงานต่างด้าวค่ะ หลังจากที่ไปพบปัญหาการลักลอบจ้างงานผิดกฎหมายในหลายพื้นที่ทั่วประเทศล่าสุดร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะลงพื้นที่ไปที่ไซต์งานก่อสร้างโรงงานผลิตกล่องบรรจุภัณฑ์ในเขตตำบลเขาคันธงอำเภอศรีราชาของชลบุรีพอไปตรวจสอบปุ๊บเนี่ยนะคะไปเจอแรงงานต่างชาติทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตห้าสิบห้าคนเป็นชาวจีนยี่สิบเจ็ดคนเมียนมายี่สิบสามคนแล้วก็กัมพูชาอีกห้าคนทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในประเทศไทยโดยผิดกฎหมายค่ะก็จับกุมนายจ้างสามคนส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายที่สภ.บ่อวินค่ะ อธิบดีกรมการจัดหางานท่านบอกว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยมันต้องมีใบอนุญาตทำงานถ้าฝ่าฝืนจะถูกปรับ ห้าหมื่น แล้วก็ถูกผลักดันออกจากประเทศไทยก็คือให้กลับประเทศไปเลยถ้าแล้วก็ห้ามกลับเข้ามาทำงานในไทยอีกเป็นเวลาสองปีส่วนสถานประกอบการที่จ้างแรงงานผิดกฎหมายก็จะถูกปรับด้วยนะคะสูงสุดก็คือ หนึ่งแสน บาทต่อคนถ้าทำผิดซ้ำเข้าไปอีกมีโทษทั้งจำแล้วก็ปรับและห้ามจ้างแรงงานต่างด้าวเป็นเวลาสามปีเรื่องนี้กรมการจัดหางานเขาก็ขอความร่วมมือประชาชนนะคะถ้าพบเห็นการจ้างงานผิดกฎหมายแจ้งเบาะแสไปได้เลยที่สายด่วนหนึ่งหกเก้าสี่หรือว่าหนึ่งห้าศูนย์หกกดสองได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ